กินคอลลาเจนเยอะๆ ผิวดีหรือไตพัง คอลลาเจนคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ร่างกายใช้สร้างผิว ข้อต่อ และเนื้อเยื่อ หลายคนทานคอลลาเจนหวังให้ผิวขาว ผิวใส ข้อต่อดี ผมสวย เล็บแข็งแรง แต่รู้ไหมว่าเมื่อทานเข้าไปร่างกายย่อยเป็นกรดอะมิโน ซึ่งต้องผ่านการกรองจากไตเหมือนโปรตีนทั่วไปนะคะ ถ้าร่างกายต้องรับโปรตีนจากอาหารปกติอยู่แล้ว แล้วไปเสริมคอลลาเจนเพิ่มเข้าไปอีก แถมบางคนทานแบบชง แบบกัมมี่ แบบชงน้ำ วันละหลายๆ ครั้งโปรตีนสะสมเกินความต้องการ ค่า บี ยู เอ็น สูง ไตต้องทำงานหนัก เสี่ยงไตเสื่อมเรื้อรัง โดยไม่รู้ตัวนะคะ กินคอลลาเจนไม่ผิด แต่ถ้ามากเกินไปโดยเฉพาะในคนที่ไตเสื่อม อาจทำให้สวยไม่คุ้มเสียนะคะ ดูแลผิวได้แต่อย่าลืมดูแลไตด้วย ติดตามเพื่อรู้ว่าอะไรดีต่อสุขภาพจริงและอะไรควรหยุดก่อนจะสาย หากคุณกังวลเรื่องการทานคอลลาเจนหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลไตอย่างถูกวิธี สามารถปรึกษาได้ที่ Well D Product Shop สาขาหัวหินนะคะ